psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะอยู่กับข้อมูลของงานระบบที่มี OTA ค่ะพี่เล็กบอกไปหลายๆอย่างนะคะจากแนวคิดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยจะต้องพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับงานระบบของเรานะคะให้มีระบบ
ครับ
OTA เข้าไป
ใช่
ตอบรับหรือว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วนะคะรวมถึงระบบการทำงานของ OTA เองนะคะงานระบบเซตนี้ก็ถือเรียกว่าง่ายจริงๆนะคะต้องทำให้เขารู้จักก่อนอันดับแรกว่าเขาเป็นเซตงานระบบที่เป็น
ครับ ใช่
OTA แล้วเรียบร้อยนะคะพอหลังจากนั้นค่ะเขาก็มีการทำงานของเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะแต่เมื่อกี้ที่เราค้างไว้ค่ะพี่เล็ก
ครับ
เมื่อไหร่ที่เซตงานระบบเนี้ยจะรู้ว่าเขาจะต้องมีการ OTA แล้วเราบอกไปเมื่อกี้ก็คือถ้าช่องใดช่องหนึ่งไม่มีสัญญาณ
ใช่ ครับ ไม่ ใช่
ประมาณ 40
วินาที
วินาทีนะคะเขาจะมีการรีบูต
ใช่ครับ
OTA ตัวเขาเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับหรือถ้าเราไม่ทันใจเราก็ดึงปลั๊กก็ได้การดึงปลั๊กเสียบใหม่เนี่ยก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่เครื่องที่เป็นตามบ้านใช่ไหมครับซึ่งเราก็ยังคงไว้นะครับว่าถ้าท่านไม่ทันใจท่านก็ดึงปลั๊กเสียบใหม่อันนี้ก็คือทำให้ลูกค้าแม้กระทั่งผู้ใช้เองเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ทำเองได้นะแค่ดึงปลั๊กแต่ว่าในระหว่างการ
ใช่
กลางคืนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะรบกวนเขาได้ให้เขาไป่
ใช
ดึงปลั๊กอะไรเงี้ยมันจะยุ่งฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยคือเมื่อมีการเปลี่ยนความถี่สัญญาณไม่มี
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าถ้าขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณ
อืม
ภายใน 40 วิท่านรอได้เลย
ค่ะ
จะ restart ขึ้นมาแล้วไปดึงสัญญาณมาแล้ว
อ๋อ
OTA ปั๊บแล้วจะมีภาพ
อ๋อโอ้โหอัจฉริยะขนาดนั้นเลยอ่า
อันนี้เราทำมาแล้วค รับ ฉลาดไหม ฉลาดไหม ไม่ต้องดึงปลั๊กเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้เป็นกรณีแรกแหละนะคะถ้าไม่มีสัญญาณมาในช่องนั้นเขาจะมีการ
ครับครับ ครับผม
OTA ตัวเขาเองอัตโนมัตินะคะเพื่อที่จะค้นหาสัญญาณต่างๆเนี่ยให้มาโชว์ที่หน้าจอทีวีที่บ้านนะคะแล้วนอกจากนั้นล่ะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ ก็มีความอัจฉริยะอีกอย่างหนึ่งนี่
อืม
<laughs> ก็คือในเรื่องของช่องที่ถอดรหัสน้องนิก
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าสามารถดูได้แล้ว
เหรอ
ในงานระบบ
ที่ช่องพวก encryption เวลามีการถ่ายทอดสดแล้วจอดำเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยเมื่อเปิดระบบ OTA เข้ามานะครับแล้วขึ้นคำว่าช่องเข้ารหัส
อืม ค่ะ
มันจะไป OTA เช่นกันแต่อันนี้จะใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งก็คือ 2 นาที
อ๋อ อ่าฮะ อ
เนื่องจากเขาไปเช็คว่ามันเข้ารหัสเนี่ยเพราะไม่มีสัญญาณหรือเปล่าก็ไปเช็คไอ้สัญญาณเอามารวมกับเข้ารหัสก็กลายเป็น2นาที
ืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้ก็จะนานนิดนึงแต่ว่ามันก็จะ restart เช่นกัน
อ่าเป็น step การทำงานของเขาแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่ถามว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้ามีช่องที่บอกว่ามีการถ่ายทอดสดแล้วจอดำ
ครับ ใช่
งานระบบเซตนี้ไม่มีจอดำแน่นอน
ไม่มีจอดำแล้ว
โอ้โห
นี่เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์เราทดสอบแล้วก็
อืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปแขวนบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอ้โหแต่มีอีกหนึ่งกรณีค่ะพี่เล็กที่นิกสงสัยถ้ามีบางช่องเนี่ยที่ปกติส่งอยู่แล้วเกิดว่าเอ๊ะธุรกิจเรามันเริ่มจะไปไม่รอดเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ อ่า <laughs> เลิกส่ง
เขาเลิกส่งเออพูดง่ายๆเขาจะเลิกส่งแล้วจอมันก็จะดำแน่นอนในช่องนั้นนะคะเราจะรองรับยังไง
เจ๊งอ่ะใช่ไหมอ๋อเลย เอาพูดอย่างเงี้ยเจ๊ง ก็ อ่าใช่ ครับผม ก็ในช่องที่ไม่ส่งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเช่นช่องที่เป็นข่าวแล้วกันสมมุตินะแต่ไม่ได้ว่าช่องอะไรนะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะสมมติ
สมมุติว่ามีการเลิกส่งเราก็จะส่งช่องข่าวช่องใหม่เข้าไป
ค่ะ
แล้วทำให้ท่านมีภาพ แล้วเป็นช่องใหม่เลย
อ
ที่เทียบืเคียงกันถ้าเป็นการ์ตูน
ม ค่ะ
เราก็จะส่งการ์ตูนใกล้เคียงกันไปให้ดูนะครับ
อ๋อ คือข้อมูลในเรื่องของช่องที่มีการยกเลิกการส่งสัญญาณเนี่ยโอเค psi จะรู้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะคะ และจะรองรับตรงนี้ไว้ก็คือพยายามที่จะสรรหาช่องที่มีลักษณะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
นะคะ ประเภทเดียวกันแล้วกันมาส่งแทน
ครับ ใช่
ในสมมุติเป็น CH5
ครับครับ
เราก็จะส่งช่องประเภทเดียวที่เราเลือกมาเนี่ยเข้าไปแทนใน CH5 ให้คุณเลย
ถูกต้องถูกต้อง
จอก็จะไม่ดำเลยอู้อย่างนี้คุณเพื่อนช่างก็สบายดิ
ใช่ครับใช่ครับ สบายไหม
อู้อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปพบปะลูกค้ากันเลยขายครั้งเดียวแล้วจบเลยนะเนี่ย
<laughs> อ้าว โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มันง่ายมากไงคะพี่เล็กค่ะอืมค่ะ
<laughs> เออง่ายมากไหมง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับอืม
แล้วถ้าสมมุติเป็นเครื่องในเซตแบบรุ่นเก่าล่ะ
ครับ
ที่คุณเพื่อนช่างขายไปก่อนหน้านี้ก็มีเยอะ
เออ
แล้วต้องการที่จะบอกว่าอยากได้
ครับ
OTA เหลือเกิน รู้สึกว่ามันแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จมากเลยอย่างเงี้ยค่ะจะต้องทำไง
อ่าฮะครับ ก็ในชุดเก่าเนี่ยเป็นชุดที่ผมเนี่ยคิดเผื่อไว้
ค่ะ
ให้แล้ว แล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรนะ ต้องทำให้เราอ่ะต้องย้อนไปย้อนมาเรื่องของซอฟต์แวร์ เพราะว่าซอฟต์แวร์เนี่ยจะรองรับแต่ตัวใหม่
ค่ะ อ่า
ทีนี้ถ้าเราขายตัวใหม่นี่เพื่อนช่างรับรองว่าโทรมากระหน่ำแน่
ค่ะ
จัดการผมแน่ก็เลยเขียนซอฟต์แวร์เผื่อรุ่นเก่าๆเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูหลายๆรุ่นก็ เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นที่มีระบบถอดรหัสแล้วกันทั้งหมดของ
ค่ะ
MTech เนี่ยตั้งแต่รุ่นที่เป็นเครื่องเดียว
อืม อืม
ที่เป็น MTech 2 กับ MTech 3 นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ท่านอัพซอฟต์แวร์ที่เป็น MBox 14 ในเว็บจะเขียนว่า MBox 14
อืม
แต่แล้วก็จะวงเล็บไว้ให้หน่อยหนึ่งก็คือ MTech 2 MTech 3
อืม
ตัวนี้ท่านใส่ได้เลยใช่ครับ
ซึ่งมีให้อยู่แล้ว ก็คือคุณเพื่อนช่างเนี่ยจะต้องมีการอัพซอฟต์แวร์ตัวเนี้ย
ครับ
นะคะ เข้าไปในเครื่อง MTech 2 MTech 3
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเขาก็จะรู้ตัวเองทันทีว่าเขาเป็นเครื่องที่มี OTA แล้วนะ
ใช่ใช่แต่ทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยหน้าตาเหมือนกันไงน้องนิกบอกนิดนึงนิดนึงเผื่อเพื่อนช่างเอ้า
อ๋อ เออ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  ค่ะ
MTech 2 MTech 3 มันหน้าเดียวกันเลย
เอองงงอีก
ไปดูที่สติกเกอร์นะครับประกันด้านหลังเนี่ยจะเขียนไว้ว่า
ค่ะ
MTech ถ้ามีขีดเนี่ยเขาจะขีด 2 กับขีด 3 แต่ถ้า MTech เฉยๆ อันนี้ไม่ได้นะเพื่อนช่างบอกไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่ามาก
อ้าว
ซึ่งไม่รองรับระบบถอดรหัสเลย
อืม อ
ฉะนั้นเนี่ยรุ่นืแรกๆ
ม
อย่างเช่นเหมือนมันเทียบเคียงกับรุ่น S5 S7
S5 อ่า
S5 S7 ประมาณนี้
อ่าคือตกรุ่นไปนานมากๆแล้ว
ใช่ครับ พวกนี้เราไม่สามารถจะเขียนย้อนไปขนาดนั้นนะครับ ชิปมันทำงานไม่ได้
อ๋อ
ไม่รองรับไว้
ก็คือไอตัวระบบภายในเนี่ยก็คือไม่รองรับไว้อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
นะคะอ้าวแล้วอย่างนั้นคือเขาก็จะดูแบบธรรมดาของเขาต่อไปไม่สามารถ OTA ได้
ใช่ครับ เขาก็ต้องเลือกช่องที่ไม่มีระบบเข้ารหัสแล้วไม่สามารถ OTA ได้เลยเขาก็ต้องจูนมือเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่รุ่นพวกนี้เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีละ ซึ่ง
อืม
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ใช
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านต้องการ
่
OTA ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยท่านซื้อมาก่อนมันแพงมากไง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเราก็พยายามที่จะทำให้ราคามันเหมาะสม แล้วก็ท่านซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วตัวขนาดเล็กลง
อืม คือพูดง่ายๆว่าถ้าเครื่องรุ่นนั้นในท้องตลาดนะตอนนี้เนี่ยก็คงจะเหลือน้อยมากๆแหละนะคะแต่ถามว่าให้แนะนำแบบไหนดีให้เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปเลยที่มี
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
OTA จะดีกว่า
ใช่ครับ
นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องที่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์นะคะเป็นงานระบบที่มี OTA ได้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เครื่อง MTech 2
ใช่ครับ
MTech 3 แล้วก็มา
ใช่ครับ
M-Box
ใช่ครับ
นะคะ M-Box ก็จะแยกอีก M-Box 10 M-Box 14
ใช่ใช่
20 ก็ว่ากันไปนะคะ
ครับผม
แล้วรุ่น Advanced ล่ะ
Advanced ก็รองรับ
อืม
ถ้าเป็น Advanced เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่เป็น rack รุ่นใหม่คือ rack ที่มีล้อนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้รองรับหมดเลย เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว หมายถึงว่าเป็นรุ่นที่รองรับระบบ
อืม
ถอดรหัสทั้งหมดละตัวเครื่องนะครับ
ค่ะ
ท่านตัวนี้ท่านอัพได้เลย ถ้าเห็นหน้าเป็น
ค่ะ
Advanced แล้วมีล้อนะครับ เฉพาะ rack มีล้อนะเน้นเพราะว่ามันจะมีรุ่นเก่าเนี่ยที่ไม่มีล้ออันนั้นไม่ได้
อืม อ่า โอ
มี Advanced อ้ยู่สองรุ่น
ค่ะ
รุ่นเก่าที่เป็น rack แบบขาเดียวอะครับ อันนั้นไม่ได้นะ
อ่า พี่เล็กค่ะถ้าสมมุตินะสมมุติคุณเพื่อนช่างของเราเนี่ยก็คืออาจจะเข้าใจผิดแหละ
ครับ ครับ
แล้วเอาซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยไปอัพในเครื่องรุ่นที่แบบว่าย้อนกลับหลังไปมากๆที่เราบอกว่าไม่ได้เนี่ยนะคะ
ครับครับ ครับผม ครับครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเครื่องเสียไหมอะ
เครื่องก็จะเกิดเป็นไฟแดงเขาเรียกว่าไฟแดง ซึ่งมันมีจุดแดงขึ้นอย่างเดียว
อืม
อันนี้อัพซ่อมได้ไม่มีปัญหา คือเพียงแต่ว่าท่านต้องเอาซอฟต์แวร์ตัวรุ่นที่ถูกต้องของมันนะครับ
อืมอืมอืม
อัพเข้าไปแค่นั้นเอง อัพแก้ได้ครับมันไม่พัง
อ๋อ
เพราะว่าซอฟต์แวร์แค่ไม่ match กันแล้วก็บูตไม่ขึ้นแค่นั้นเองครับ
อ๋อโอเค อืมแต่เอาเป็นว่าอะทำความเข้าใจกับเขาให้ดีหน่อยแล้วกันนะคะว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนยังไง
ได้เช่นกัน ครับผม ใช่
ถ้ายังสงสัยอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะพี่เลี้ยงที่ MTech ได้เลยนะคะเขายินดีที่จะให้ข้อมูลคุณอย่างเต็มที่อะสำหรับการอัพซอฟต์แวร์แล้วนะคะมันจะมีแบบว่าภายในอะค่ะหน้าจอโปรแกรมอะไรทั้งหลายแหละแตกต่างไปไหมกับแบบเดิม
ใช่ ครับ ครับ อ๋อ ตัวซอฟต์แวร์ที่เราอัพเข้าไปใหม่นะครับอันดับแรกเลยแน่นอนต้องมีเมนู
ค่ะ
OTA เพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย พออัพปุ๊บเนี่ยตัวการตั้งค่า OTA จะมี ก่อนหน้าจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเราปิดตัวนี้เพื่อไม่ให้ลูกค้าสับสนว่าเครื่องเนี่ยมันทำงาน
ค่ะ อืม
OTA ได้ไหมอะไรเงี้ยจริง ๆ มันได้นะเครื่องอ่ะมันได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องปิด
ค่ะ อือ ปิดไว้
เพราะว่ามันไม่สามารถ OTA ได้เนื่องจากเทคโนโลยีมันยังไม่ได้
ค่ะ
เมื่อเทคโนโลยีได้แล้วตัวนี้ก็จะไปเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับในระบบ
อืม
OTA
อืม
นี่คืออันดับแรกนะครับ
ค่ะ
อันที่ 2 ก็คือช่องเนี่ยไม่ได้เป็นชื่อตามช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันก็จะขึ้นต้นด้วย
ค่ะ
CH ฉะนั้นเมื่อท่านอัพเข้าไปแล้วขึ้นคำว่า
อืม
CH อะไรก็ตามนะครับไม่อาจจะเป็น
อาๆ
CH21 แสดงว่าอันนี้คือรองรับระบบ
ค่ะ
OTA แล้ว
อา
นะครับซอฟต์แวร์ก็จะเปลี่ยน 2 อย่างเป็นหลัก
สำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิ้มร่าละค่ะสำหรับคุณเพื่อนช่างนะคะปัญหาต่างๆเกี่ยวกับงานระบบที่คุณเคยปวดเสียนเวียนเกล้ากับเขาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีอีกแล้วหากคุณอัพชุดงานระบบของคุณเป็นระบบ OTA นะคะ
ครับผม
รวมถึงใครค่ะที่ต้องการที่จะ ศึกษาข้อมูลหรือว่าเข้ามาขายนะคะเกี่ยวกับเซตงานระบบเนี่ยก็ให้เลือกเป็น OTA เพราะจริงๆท้องตลาดตอนนี้ก็เป็น OTA หมดแล้ว
ใช่ถ้าเป็นเครื่องนะถ้าเป็นเครื่องแต่ถ้าเป็นงานระบบไม่มีงานระบบก็จะมีเฉพาะของเราที่ทำอยู่นะครับเฉพาะแบรนด์
อืม อ้าว เออใช่ๆ
MTech แล้วก็ psi เท่านั้นนะครับ
และตอนนี้ก็คือมีวางขายแล้วเรียบร้อย
ก็พร้อมแล้วครับ ทั้งหมดแล้ว
สุดท้ายค่ะก่อนที่จะปิดรายการให้พี่เล็กสรุปนิดนึงสั้นๆ
ครับผมก็ในส่วนของงานระบบเองเราพัฒนามานานเนาะเราก็ทำตัว
ค่ะ
ที่เป็นชุดแบบตลับแยกธรรมดาเนี่ยนานมากแล้วเราก็หาวิธีการนะครับรวมถึงจริงๆแล้วเรื่องของความถี่เรื่องของการที่จะ OTA เนี่ย
ค่ะ
เราต้องอาศัยความถี่เนาะ
ใช่
ก่อนหน้าเป็นไทยคม 5 เราอาจจะไม่มีตอนนี้พอไทยคม
ค่ะ
6 แล้วเนี่ยเรามีความถี่ในการ OTA เพิ่มขึ้นฉะนั้นเนี่ยตัว OTA ก็จะทำให้เพื่อนช่างเนี่ยได้สะดวกขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็การขายรวมถึงการขายด้วยนะครับคนที่ทำตลาดเรื่องของงานระบบผมเชื่อว่าก็จะทำให้พูดได้เต็มปากมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม
ว่าจอไม่ดำ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์กีฬารวมถึงช่องต่างๆที่เข้ารหัสเนี่ยสามารถดูได้แล้วก็การ
<laughs> ค่ะ อืม
service ก็จะน้อยลงนะครับ
นี่สบายใจได้เลยนะคะสำหรับคุณเพื่อนช่างวันนี้ MTech ค่ะเขาคิดกันสมองเกือบแตกเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งงานระบบที่มีการ OTA แล้วเรียบร้อยวันนี้ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่พี่เล็กจะมาอัปเดตให้ทราบต้องติดตามค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับงานระบบนะคะคุณเพื่อนช่างจะต้องฟังให้ดีนั่นก็คือ
งานระบบที่มี OTA
โอ้โห
นี่
<laughs> นั่นก็คือ
<laughs> เดี๋ยว
นั่นก็คือ
งานระบบที่มีระบบ เอ้า อะไรอ่ะ แล้วเองจะหัวเราะทำไมเนี่ย
มองหน้าพี่เล็กนี่ขำอะ
เอ้าอุ้ยทำไมมันยากอย่างวะเทปนี้นี่